ยก ยกสวย
An ally has been defeated.
ได้อยู่
An ally has been defeated.
มีฟิกป่ะล่ะไปเลย สวย
Nice assist.
เล่น
สิ่งที่มีเลือด
เอาดิเอาแลนดิเอาแลนดิเรามึงเอาแลนดิ
ตายไอ้ ลุกติลุกติลุกแต่เพื่อนจับเพื่อน
เอ้ยเขาโดนอยู่ล่าง
An ally has been defeated.
ไม่มีใครสนใจเลย
Ultimate defeated. An ally has been defeated.
ที่รัก
You have
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉลาม ต้องให้ฉลามรวบ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
ฉลามไม่เอามึงก่อนวะ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมาไปไหนวะ เติมเติมร่างหน่อย
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
หลามมึงใจเย็นหลาม
First blood.
เฮ้ยแล้วทำไมกระตุกอ่ะ แล้ว ทำไมกระตุกอ่ะทำไมกระตุกอ่ะ
You have been defeated. Double kill.
ทำไมบวกแล้วกระตุกอ่ะ จะบ้า
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
คือได้นะหน้าไปเกียบแต่กระตุกอ่ะ กระตุกเห็นได้ชัดเลย
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
หมดยังอะเร็วมามึงอะ
หินอันดูรา
An enemy has been defeated.
คือจังหวะมันก็ไม่น่ากระตุกนะ
ที่รักแต่กำลังจะต้องไปหาที่รักนะ
สิ่งที่มีเลือดออก
ถอย
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ไม่ตายหรอก มามาดิ มาดิเดี๋ยวมาก็เร็วมาเฮ้อะมาเฮ้อะวะ มีอะไรเร็วมา ยกยกสวย
An ally has been defeated.
ได้อยู่หลามไหลได้หลามไหลได้หลามไหลได้หมดแล้วหลาม เชี่ยหลาม
ลาม
เอออีไลท์แต่พุ่มซ้ายโอ้โห จากสกิลซ้ายด้วย
ไม่กล้ามาแล้ว
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
เมื่อกี้มันเลยว่ามันจะล่อที่รักไปหาไอ้นี่
หินอันดูรา
ดีเหรอช่วยกันตีร้านนะ
เออเชื่อตีเลยเดี๋ยวไม้จะตาย
ที่มีเลือดออกถูกฆ่า
ไม่ไม่ไม่
โหไม่จะตายห่าแล้ว
ได้ทั้งนั้น
ไม่ไม่มันไปแล้ว
ใครมา
หลาม
เออเห็นแล้ว
An ally has been defeated.
มีฟิกป่ะล่ะใครเลย
You have defeated an enemy.
สวย
ที่รักเอาหลีเนี่ย
An enemy has been defeated.
เออ
ล่างอยู่กี่ตัวสองตัวสามตัวปะ
เยี่ยม
Shut down.
มาไหวไหมล่ะล่างด้วย ไม่น่าไหวนะดิว่าไปหามันหน่อยดิ
อืม จะเคลียร์กันเธอก็เอากลางไปได้ไหม แล้วหายแล้วอยู่ล่างเนี่ย
An enemy has been defeated.
กลางนี้น่าคลิปเข้าอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ไหวแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไหวไหม ล่างไหวไหม
หมดแล้ว ตายหมดแล้ว
อืม
เขาไปเก็บงานพอดี สองตู
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากูหนีเลย
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
<laughs>
หิน อันเดรา
Your team has destroyed a tower.
กดมึงยันพรุ่งเนี้ยเคลียร์ก็เอาเลยเธอเอากลางไปเลย ลุกหายนะไอ้ลุกลุกหาย
แล้วมึงไปไหนเนี่ยมึงจะไปแล้วก็
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ปิดไม่ได้ปะ
An enemy has been defeated.
สวย ลุกอยู่กับเขาลุกอยู่กับเขาลุกลุกมาแล้วลุกอยู่นี่
อืมอืมอืม อืม
ถอย
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพื่อนไม่ได้เล่น
ทุกสิ่งที่มีเลือดออก
เอาดิเอาแรดดิเอาแรดดิเรามึงเอาแรดดิ
ตายตา ย
You have defeated an enemy.
ลุกติลุกติลุกแต่เพื่อนแต่เพื่อน
เอ้ยเขาโดนล้วง
An ally has been defeated.
ไม่มีใครสนใจเลย
Ultimate.
แม่งเอ้ยหิวไม่ทัน
Shut down.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เดี๋ยวเอากลางก่อน เข้าทำไหมนะมันมาเลย
สี่ตัวนะ สี่ตัวนะ
เฮ้ย เอาได้อยู่ โอเคสวย
Enemy has been defeated.
โอ้ยเกือบตาย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
อืม
อย่าสลิมคิดสั้นด้วย
An ally has been defeated.
จังหวะสลิมคิดสั้น ไอ้นี่อยู่ซ้าย
อืม เดี๋ยวมะ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
นั่นอย่าเข้าไปเคลียร์บน ไม่เล่นนะอันนี้หมดแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ประกบดาบ
เห็นแล้วลุกลุกมากูเห็นแล้วลุกขึ้นมาบนแล้ว
อืมอืม เพื่อนไปแล้วอ่ะ
อืม
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ดูอยู่กลาง
อืม
สิ่งที่มีเลือดออก
ตัวเคกลางก็ช่วยช่วยแครี่ไปหน่อย
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ช่วยด้วย
จงเตรียม
แยกออก
แล้วจะนี่แล้วนี่
ทำลาย
แล้วเข้าเอาขวา
Your team has destroyed a tower.
และพุ่งขวานะ
ไม่หยุด
ระวังแล้วระวังแล้วแล้วมันหายป่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อะไรนี่ได้นี่ได้นี่
อืมตามนี่แล้วเหรอ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไปโออยู่ไปโอไปโอหาอยู่ไปโอ
Enemy ultimate.
ได้ไหมไปโอไหม
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated.
ที่รัก
You have defeated an enemy.
มือตายหมดแล้วโอ้โห
Double kill.
ตายแน่ได้
มังกรของเราถูกโจมตี
ไอโอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่มีเลือด ออก
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมาที่รัก
อืมเห็นละ
Your tower has been destroyed.
ปล่อยมันปล่อยมันมันทำอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวปิดไปโอเดี๋ยวเขาจะปิดไปโอ
ที่รักมันไปปิดนะเพราะว่า
เฮ้ยอุตส่าห์จะเก็บงานตามท้องเรื่อง
An enemy has been defeated.
ปิดอะไรหรอ เขาปล่อยกลางเพื่อนล่อ
ประกบดาบ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ป้อมนี้ป้อมนี้ฟินิกป้อมนี้เออป้อมดิป้อมดิเพื่อนป้อมดิป้อมดิป้อมดิเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ทุกสิ่งที่มีเลือดออก
โอ้ยหลามโดนหลามโดนช่วยหลามด้วย
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
เฮ้ยเธอโดนเหรอ
อืม
เอาติดไปยัง
อันตีแล้วดิ
แม่งเอ้ย
แม่ตีก็ไม่รอดดิ
Your team has destroyed a tower. その魂、御身に不相応なり。ประกบดาบ
ป้อมดิไม่กลับบ้านไปเติมเลือดด้วย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวไปโอเค
โดนมาดิโดนมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น ใจเย็นๆใจร่มๆอย่าไปโอดึงเลทไม่ได้ไปโอมันแรง
อืม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
นำจากไบโอดิ
พลิกจับมาสวยเลย นี่ดันมาสักเลน
Your team has destroyed a tower.
ปักเจียวไงปักเจียวด้วย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดสิ
กูไม่กันแล้วมัน
ฟอร์มฟอร์มมันมันฟอร์ม
มันจะเป็นทีมหรือเปล่า
ฟอร์มฟอร์มฟอร์มรอดาก็เลยนะ
ฉันขอ buff Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอ้ย
ความเชื่อใจนั้น
แล้วไปเดินอะไรตรงนั้นเนาะ
ราคาแพง
กำลังมาไง
ไอ้ปล่อยปล่อยมันฟิก อุ้ยตาย ได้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  skill สองอู้แม่ง
ไม่มีแล้วใช้หมดแล้ว
เออโอหลุด
เนี่ยไบโอ
ฮัลโหล เก็บงานเก็บงาน
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
Your team has destroyed a tower.
หมดแล้วคีมันมีอยู่ตัวเดียว
รวมตัวเตรียมบวก
You have defeated an enemy.
ทะเลาะกัน หิวไม่หิวก็สู้ไม่ได้หรอก โดนกดซะขนาดนั้น มันโดนเรากดต้นเกมเยอะ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a